นี่ครับ เรามาดูเรื่องดิน ถ้าโครงสร้างของดินเป็นอย่างนี้นะเนี่ยประเภทว่าระบบรากเดินดี ผลผลิตดีตามด้วย ถ้าดินเหนียวเมื่อไหร่อันนั้นเราต้องรีบแก้เนี่ยเห็นกรดซิลิคอนไหมนี่ ยังค้างอยู่ เราไม่ได้ให้น้ำฝนตกมาพอดี นะดินมันจะฟูมากเลย เห็นไหมนี่ ไม่มีเหนียวเลย โอ้อยากได้ดินอย่างนี้มาก แต่มันก็ต้องพยายามแก้ อันไหนเหนียวเราก็ต้องแก้ให้มันได้ทำจนได้ ลดปุ๋ยเคมีให้มันน้อยลงใส่กรดซิลิคอนให้หนักๆมือเขาว่าเพราะมันไม่ได้แพง ถ้าใช้เยอะเท่าไหร่พวกดินเหนียวหายแน่นอน
ปุ๋ยตราสามมาเงา ปุ๋ยตราสามมาเงา ปุ๋ยตราสามมาเงามาช่วยพวกเราชาวเกษตรกรกินดีอยู่ดีมีเงินใช้แน่นอนเราเกษตรกรใช้ปุ๋ยตราสามมาเงา สามมาเงาเป็นปุ๋ยพิเศษทั่วทั้งประเทศยอมรับว่าดี เจ้าแรกเจ้าเดียวที่มีซิลิคอนนั้นดีต่อพืชสวนไรนา ป้องกันโรคและศัตรูพืชช่วยให้พืชเติบโตแข็งแรงพืชสมบูรณ์และแข็งแกร่งประหยัดแรงต้องปุ๋ยสามมาเงา ปุ๋ยตราสามมาเงามาช่วย